Will you please welcome
ก็จิสิริชาแนลครับนำท่านผู้ชมทุกท่านครับ
Manchester United
ชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษนะครับ
and your Eagles, Crystal Palace.
เป็นเกม ระหว่างคริสตัลพา
Here is how Crystal Palace line.
เลซครับเปิดรังเซลเฮิร์สพาร์คต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
Number two, Joel Ward. Number six,
วันนี้ในส่วนของการบรรยายนะครับท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมินก็จินะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Scott Dann. Number twelve, Mamadou Sakho. Number three, Patrick Van Aanholt. Number ten,
ตารางคะแนนนะครับ
Andros Townsend.
ฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซนะครับอันดับ
Number eighteen,
สิบสี่
James McArthur.
นะครับ ลงเล่น สามสิบห้านัดมี
Number eight,
สี่สิบสองคะแนนนะครับ
Cheikhou Kouyaté. Number eleven,
ก็
Wilfried Zaha.
หลุดลอยไปแล้วครับไม่น่าจะ ได้ตกชั้นนะครับทางด้านพาเลซเนี่ย
And number nine, Jordan Ayew.
ส่วนทางด้าน แมนยูไนเต็ดนะครับก็ลุ้นพื้นที่ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลนะครับ พวกเขาตอนนี้อยู่อันดับที่ห้ามีห้าสิบเก้าคะแนนนะครับ แมนยูลงเล่นที่หลังเลสเตอร์ด้วยนะครับ หากว่าเลสเตอร์สะดุดอีกนัดแล้ว แมนยูเก็บสามแต้มได้เนี่ยก็มีโอกาสครับเหลืออีกสามนัดนะครับเพราะฉะนั้นสามนัดที่เหลือเนี่ยสำคัญเลยนะครับ มาสุดท้ายนี่แมนยูจะต้องเจอเลสเตอร์ด้วยอาร์จะเป็นตัวจริงครับพาเลซครับประตูเป็นโกเอต้าครับแผงหลังเจอวอร์ดสกอตแดนมานุซาโกปติกฟาดันโฮลูกาเมโนเยวิครับเป็นกลางรับแอนดรอสทาวเซนเจมแมคคาเทอร์คุยาเต้วิลเฟรดซาฮานะครับ เป็นกลางรุกในวันนี้และหน้าเป้าใช้จารันอายูนะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ประตูเป็นดาวิดเดเคอาร์ครับแผง
Thank you, Selhurst.
หลังอารอนวิซาก้าวิกตอร์ลินเลฟแฮร์รี่แม็กควายเบลลอนวิลเลียมส์สวัสดิ์แมนโทมิเนกับเนมยามาติสเป็นกลางรับกลางรุกเป็นเดลเจมส์บรูโน่เฟรนเดส
Enjoy the game.
แล้วก็ทางด้านมาคัสแรดฟอร์ดนะครับและหน้าเป้าใช้ออนโดนี่มาซิอัลนะครับ อ่าเกมเริ่มครับ สำคัญนะครับ แมนยูถ้าหาก ต้องการลุ้นไป พื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้านะครับ อืมวันนี้ไปติดวิลเลียมส์แรดฟอร์ด ถ้าหาก แมนยูไม่ ติด top four ยังมีอีกหนึ่ง choice ก็คือแชมป์ยูโรปาลีกนะครับซึ่งก็เป็นเต็งหนึ่งโอ้โหที่โขก ของทางออนโตนี่มาเซียลนะครับ จังหวะเปิดของแรดฟอร์ดโอ้น่าจะล้ำก่อนล้ำหน้าก่อนแล้วครับ มองเข้าไปก็ไม่เป็นประตูนะครับ อืมเสียบอลลงกลางอาครับบอลของแมนยูอีกครั้งหนึ่ง มันจะไม่แน่ ข้ามมาที่มาคัสแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเปิดเสาแรกมาเซียวมงตั้งมาแล้วมาติส <laughs> โขกลูกนี้ก็ไปเข้ามือเกวต้าแล้วครับ คู่นี้นี่เกมแรกนะครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนี่เป็น คริสตัลพาเลซนะครับที่บุกมาชนะแมนยูไนเต็ดได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเลยนะครับสองต่อหนึ่งนะครับ ส่วนเกมฤดูกาลที่แล้วที่เซลเฮิร์สปาร์คนี่แมนยูไนเต็ดบุกมาชนะได้สามต่อหนึ่ง อืมผู้ตัดสินว่าบอลโดนเจมส์ออกครับฟานโฮทุ่มมาครับโคโยเต้โคโยเต้ไปเสียบอลครับเจมส์มาที่เวอร์เฟนเดส เดนิเอลเจมส์ พลิกโดนกับฟานดันโฮแต่ว่าไม่ผ่านเดนิเอลเจมส์ครับ ยังได้อยู่ เจมส์ เจมส์เปิดเปิดพุ่งมาติดสกอตแดนแล้วเคลียร์ทิ้งได้ลูกก็ไม่อยู่แล้วมีแถวสองแมทโทเมเน่ย้อนมาที่วานบิซาก้านะครับมาติส อารอนวานบิซาก้าเลือกทางขวาครับเดนิเอลเจมส์ วานบิซาก้าให้มาเจมส์วานบิซาก้า เอาโอ้โหฟาวครับฟานดันโฮมีผลักแล้วครับ เป็นลูกฟรีคิกของแมนยูนะครับ ลูกเตะมุมนะครับบรูโน่ เฟร์นันเดสเปิดตักมาอืมต้องชกแล้วครับเกวต้าแถวสองมีสกอตแมคโทเมเน่ แมคโทเมเน่ ยังเปิดไม่ได้นะครับ แมคโทเมเน่แล้วไหลแรงครับ แรชฟอร์ดก็พยายามแล้วครับนะมัน บอลออกหลังไปก่อน โลตั้งแต่จะประตูของพาเลสนะครับเวต้าสกอตแดนครับ มาดูซาโก้ ซาโก้วางยาอูแต่แม่นด้วยเจวอร์ด วอร์ดวางให้ออโตทาวเซนแมคคาเทอร์แล้วไหลทุกช่องมาที่ออโตทาวเซนโอ้โห มาไม่ผ่านเดวิดเคอาร์ครับโอกาสจบครั้งแรกของคริสตัลพาเลส แต่เหมือนจะล้ำล้ำก่อนครับโอ้โห เกือบไปครับ ถือว่าเป็นสัญญาณเตือนนะครับ เกมนัดล่าสุดนี่ แมนยูเพิ่งจะสะดุดนะครับเสมอกับทางด้าน ซาแธมป์ตันมานะครับ ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดสองต่อสอง แมคคาเทอร์ มาที่เจอวอร์ดวอร์ดเปิดโค้งมาเสาสองติดดินเลิฟแล้วมาที่บรูโน่ เฟร์นันเดส เจมส์ เจมส์ ยังครองบอลแล้วเลือกที่มาติสบรูโน่ เฟร์นันเดส ซ้ายแรดฟอร์ด แรดฟอร์ดย้อนมาครับวิลเลียมส์ มาติสบรูโน่ เฟร์นันเดส กลับมาที่แรดฟอร์ดอีกครั้งแรดฟอร์ดเปิดมาเสาสองน้ำหนักแต่ สุดท้ายเนี่ยบอลโดนฟาดันโฮนะครับออกหลัง ก็เป็นลูกเตะมุมของแมนยูนะครับ เป็นบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับคนเปิด เลนสั้นครับเนเจมส์ แล้วเปิดมาแม็กควายเล่นไม่ได้สาหาหกทิ้งออกมาครับ ก็รับทั้งสิบเอ็ดคนเลยครับพาเลสแม็กควายให้มาแม็กโทเมเน่ย้อนมาแม็กควาย มาติสส่วนแม็กโทเมเน่แล้วควายให้กับทางบูโน่เฟร์นันเดสไหล จะให้มาเที่ยวแต่ว่า ติสกอตแดนครับออกหลังครับลูกเตะมุมของแมนยูอีกครั้งหนึ่ง ก็ลุ้นเอาประตูขึ้นนำนะครับของทางแมนยู บรูโน่ เฟร์นันเดสครับเปิดมาติด ลูก้ามิโลเยวิส ย้อนมาที่วานบิสซาก้า แม็กควายมาติสครับแรดฟอร์ดแล้วให้กับมาเซียวคู่หูตามน้ำแต่เบาครับแม่ เอาบอลก็เข้าศอกกวต้านะครับกวต้าเปิด แม่ติดแม็กโทเมเน่ครับโอ้แมนยูยัง ครองบอลอยู่นะครับแล้วก็พยายามที่จะเอาประตูขึ้นนำให้ได้มาเซียวทางขวาเจมส์ วานบิสซาก้าเปิดตักมาโอ้ซาโก้โอ้โหอย่างนี้ที่ไม่มีผู้เล่นของแมนยูอยู่ตรงนั้นครับเป็นจังหวะที่เคลียร์ออกมามาติส โอ้หวดเวือดไปแล้วครับซาโก้เนี่ย ลานโนซาวเซน ครับบอลของพาเลสบ้างนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยแทบจะฝ่ายเดียวแมนยูโอ้แต่ก็เสียบอลจนได้ครับ บรูโน่ เฟร์นันเดส ตัวนี้ก็ไปติดคุยาเต้ ซาฮา ซาฮาย้อนมาที่ฟานันโฮวิเฟซาฮาแล้วเล่นไม่ได้ครับช้ากว่าเป็นเนโนเจมส์ที่ ไปยังกลับมาได้นะครับวาบิซาก้า ตรงกลางครับมาติส บอลยาวข้ามมาที่แรดฟอร์ดโอ้ออกไปก่อนครับน้ำหนักมันแรงไปหน่อยครับ ลูกทุ่มของพาเลสนะครับสกอตแดนมองตั้งมาลูก้ามิโลเยวิส ซาโก้ ซาโก้ข้ามมาครับซาเอ่อทัสซาเซนครับไมคาเทอร์ มิโลเยวิส วางโอ้โห หลุดออกข้างเลยครับลูกทุ่มของแมนยู เจมส์ให้มาแมทโทเมเน่ บอลยาวแล้วครับข้ามโอ้โห แม่บอลยาวทั้งคู่เนี่ย ขาดขาดเกินเกินนะครับ เหลือห้านาทีครับ ก่อนที่จะทดเวลาในครึ่งแรกยัง ศูนย์ศูนย์ นะครับ ซาโก้ โลกามิโอเยวิส วางมาก็ติดวิลเลียมส์ วิลเลียมอ้าววิลเลียมห่างตัวไปหน่อยอาร์ตทาวเซนเปิดมา ว่าจะให้ซาแต่ว่ายังได้อยู่พาเลสเฟียเต้ไหลแล้วครับให้กับฟานดันโฮเลือก <laughs> เป็นวาบิสก้าที่ดักได้นะครับ ลูกแต่มุมของคริสตัลพาเลสนะครับฟานดันโฮนี่ครับโอ้โหกัดจะยิงแต่แม่มาบล็อกได้ทันครับอารอนวานบิสซาก้า นี่ก็เจอทีมเก่าครับวานบิสซาก้ารวมถึงวิเฟซาฮาด้วยของฝั่งพาเลส เอาครับ ลูก แต่มุมนะครับของพาเลสเปิดเสาแรกแล้วโอ้โหได้โขกโดยเดอายิวแต่ว่าไปตรงตัว ดี เค อาร์ ก่อนนะครับ เออาเปิด
The referee has indicated there will be a minimum of three minutes of added time.
มาเซียมง ย้อนมาเมื่อแฟนเดสแรดฟอร์ด ครึ่งแรกทดสามนาทีนะครับ เดนเจมส์ครับให้มาวันบิสซาก้า เจมส์วันบิสซาก้า เจมส์ เดนเจมส์ย้อนวันบิสซาก้าโอ้โหไปเสียบอลให้กับลูกามิโลวิชแต่ผ้าก็ ติดวันบิสซาก้าออกข้างนะครับลูกทุ่มของ คริสตัลพาเลซ อืมฟานโฮเล่นต่อได้โคโยเต้ให้มาอายิว แล้วเลือกทางซ้ายวิเฟลซาฮาซาฮาเปิดครับเปิดมาตรงนี้ก็ติดวิลเลียมส์ แล้วบอลออกข้างแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับ ที่เซลเฮิร์สปาร์คครับ คริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ รูปเกมนี้ก็เป็นฝั่งแมนยูที่ครองบอลเยอะกว่าแต่ก็ยัง ไม่สามารถสร้างความอันตรายให้กับพาเลซได้นะครับเดี๋ยวต้องดูข้างหลังครับว่า ทั้งสองทีมจะแก้เกมอย่างไรอ่ะครับเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในครึ่งแรกกันก่อนนะครับ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้เป็นลูกยิงของฟานดันโฮแต่ว่ามาบล็อกได้ทันครับ ทันได้ไม่วิสาก้าโอ้โหครึ่งแรก มีแค่นี้แหละครับ <laughs> อ่าครับเดี๋ยวเรา ไปดูกันต่อเลยครับ เกมในครึ่งหลังครับที่เซลเฮิร์สปาร์คนะครับ ดวลต่อครับ อีกสี่สิบห้านาทีครับ คริสตัลพาเลซกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ครึ่งแรกเนี่ยยังศูนย์ศูนย์แล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนตัวนะครับในครึ่งเวลาหลัง มาติส สกอตเมโทเมเน่ จ่ายข้างในครับ มาเซียลออกมาทางขวาครับเดนิเอลเจมส์ วันบิซาก้าวันบิซาก้าไปเองครับวันบิซาก้าแล้วไหลให้กับทางแดเนียลเจมส์ถึงแดเนียลเจมส์แล้วไหลโอ้โหติดสกอตแดนครับแม่นิดเดียวครับ แม่ตั้งข้างหน้านี่มีมาซิอัลนะครับอ่าแต่จังหวะนี้ลินเลิฟฟาวครับ เป็นลูกฟรีคิกของคริสตัลพาเลซนะครับ ฟรีคิกอายิวอืมติดแม็กโทเมเน่ครับ เจมส์โรนัลแฟนเดสต่อส้นย้อนมาสกอตแมโทเมเน่วางยาวครับซ้ายแล้วโอ้โอ้โหก็ยังแรงอยู่ดีครับแม่ บอลออกข้างครับลูกทุ่มของคริสตัลพาเลซ บอลทุ่มมาครับสกอตแดน แล้วผลงานพาเลซช่วงหลังนี่โอ้โห ต้องบอกว่า ย่ำแย่เหลือเกินนะครับ <laughs> ห้านัดหลังสุดนี่แพ้รวดเลยนะครับพาเลซเนี่ย ส่วนแมนยูนี่ไม่แพ้ใครมาสิบแปดเกมติดแล้วนะครับ โอ้โหนี่แหละครับทั้งคู่เลยครับโอ้โหการวางบอลยาวเนี่ย ไม่แม่นกันเลยครับ ตั้งใหม่ครับแมนยูมาติสวางยาวครับเจวอร์ด อ่าแต่ผู้ตัดสินมองว่าเจวอร์ดไปฟาวก่อนนะครับ ลูกฟรีคิกของ แมนยูนะครับแล้วเปลี่ยนนะครับพาเลสส่งแม็กซ์เมเยอร์ลงไปแทนแอนดรอสทาวเซนครับส่วน แมนยูส่งพอป็อกบาครับลงไปแทนสกอตเมโทเมเน่ บรูโน่แฟร์นันเดสครับเปิดยาวแล้วสกอตแดนโอ้โหโขก ย้อนไปที่โกเอต้าครับแต่ว่าโขกแม่นเหลือเกินครับ มาติสดักได้ครับแมนยูยังได้อยู่ ปอป็อกบาบรูโน่แฟร์นันเดสบรูโน่แฟร์นันเดส ยังไม่ให้แล้วจ่ายมาแรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเพื่อนเติมแล้วแต่ว่าฉลับ แล้วเคลียร์ทิ้งเลยครับทางด้านโจเอลวอร์ด ลูกทุ่มของแมนยูนะครับลุยต่อครับเอาประตูขึ้นนำวิลเลียมส์ แรดฟอร์ด แรดฟอร์ดเปิดติดสกอตแดนครับมาที่ลูกามิโลเยวิช ซาฮา วิเฟซาฮาเบียดแล้วโอ้ฟาวก่อนแล้วครับทางด้านเดนิเอลเจมส์ เป็นลูกฟรีคิกของพาเลสนะครับ เปิดมาติดมาติส เดเลฟครับมาป็อกบาย้อนมาติส บูโน่เฟรนเดสกลับมาที่มาติสอีกครั้งหนึ่ง พอป็อกบา วางลูกนี้เดนิเอลเจมส์เกี่ยวติดได้อ่าครับมาเซียว มาเซียวย้อนเจมส์ทางขวาเติมวาบิสก้าแล้วมาเซียว ย้อนมาที่วาบิสก้าแล้วเล่นต่อกับมาเซียวเปิดแล้วครับโอ้โหแต่เปิดติดเจอบอแต่วูฟยังไม่ไปไหนครับเจมส์ย้อนตั้งมาบูโน่เฟรนเดสกลับมาใหม่วาบิสก้า เดนิเอลเจมส์เจมส์เปิดลูกนี้โอ้โหก็ ขวาสบายเลยครับโกเอต้า โอ้แทนไปพลาดท่าแบบนี้อ่าครับ มาติดให้ป็อกบาแต่โอ้จึงสวนเร็วไม่ได้ครับแมนยูป็อกบาให้เจมส์ ป็อกบา เดี๋ยวเจมส์ครับทางขวาขอครับเจมส์ตักตักไปแล้วครับวาบิสก้าเปิดแล้วครับแล้วลอยมาโอ้โหเป็นบูโน่เฟรนเดสหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้ถือว่าเปิดได้เป๊ะเหลือเกินครับแล้วบิสก้าครับโอ้โหเอาแล้วครับแมนยูขึ้นนำครับ มาถือว่าได้ประตูขึ้นนำพอมาพอจอเลยนะครับ ครับจังหวะวางบอลยาวของเนเจมส์แล้ววาบิสก้าเปิดมาเสาสองนะครับแล้วเป็นทางด้านบูโน่เฟรนเดสครับ ชาร์จจ่อๆเข้าไปครับอือหือนี่ครับแตะด้วยซ้ายครับ อือหือ พวกมา คว้าไม่ทันนะครับทางด้าน กัวต้าโอ้โหเซ็งเลยครับรอยฮอสซันแม่ ยันมาจนถึงนาทีที่เจ็ดสิบสองครับโอ้โห โดนแล้วครับพาเลส
Substitution for Crystal Palace, coming off the pitch,
ครับหนึ่งศูนย์ครับ แมนยูเต็ดขึ้นนำนะครับ
number ten,
จากทางด้านบูโน่เฟร์นันเดส
Andros Townsend. Coming onto the pitch, number seven, Maximilian Meyer.
บอลโดนเจอวอร์ดออกข้างครับลูกทุ่มของแมนยู และฟอร์ดครับทุ่มมา แม็กควาย พอปอกบา ปอกบาวางมาที่แดเนียลเจมส์ครับ วันบิสซาก้า โรนัลเฟรนเดสปอกบาครับเจมส์มาที่วันบิสซาก้า แดเนียลเจมส์แล้วไหลแล้วครับให้กับวันบิสซาก้าวันบิสซาก้าถึงแล้วเปิดแล้วครับเปิดพุ่งๆมาแล้ว บูโน่เก็บได้บูโน่เฟรนเดสแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห โอ้เกือบจะสองศูนย์ครับน่าจะปลายมือของโกเอต้าเดี๋ยวดูกันอีกทีหนึ่ง ยิงด้วยขวาโอ้โหเต็มเต็มครับอู้นี่ครับ ปัดทิ้งออกไปได้ครับทางด้านโกเอต้า อ่าครับลุ้นประตูที่สองครับของทางแมนยู ลูกเตะมุมนะครับจากบรูโน่ เฟร์นันเดส เปิดมาแล้วติดแมสเมเยอร์ บอลย้อนมาครับที่วานบิสซาก้า เบลลวิลเลียมส์แม็กวายให้มาติสครับ ทางซ้ายแรชฟอร์ด แรชฟอร์ดแล้วตักมาให้ติดฟานดันโฮ ซาฮา อายิวครับย้อนมาที่คุยเต้ ยังมีโอกาสครับพาเลสตามหลังประตูเดียวแม็กซ์เมเยอร์ย้อนมา เจวอร์ด เจวอร์ดติดแรชฟอร์ดครับจิ้มทิ้งออกข้างครับลูกทุ่มของพาเลส แล้วจอร์แดนอาร์เยโดนเปลี่ยนออกแล้วครับแล้วส่งทางด้านซิงโตซุนลงไปนะครับ วอร์ดทุ่มมาครับ แดนไปที่แม็กซ์เมเยอร์ เจวอร์ดแมคคาเทอร์จิ้มมาให้กับลูก้ามิโลเยวิชมิโลเยวิชติดแม็กควายนะครับ อย่างได้ทุ่มครับพาเลส มิโลเยวิชทุ่มมาแมคคาเทอร์กลับไปที่มิโลเยวิช แมคคาเทอร์ แมคคาเทอร์ไปที่ลูก้ามิโลเยวิชเปิดติดวิลเลียมวิลเลียมส์แล้วเปิดได้อีกทีครั้งแล้วมาที่ฟานดันโฮแล้วตักอีกทีนึงเดนิเจมเคลียร์ทิ้งได้แล้วบาบิสกาดีดหนีออกไปเลยครับ โอ้ช่วงเวลาของเจ้าบ้านบ้างแล้วครับแหมเอา พยายามจะเอาประตูตีเสมอแล้วครับ ซาโก้ทุ่มมาครับฟานดันโฮ เฮือเต้ครับซาฮา เฮือเต้ให้กับวิลเฟรดซาฮา ซาฮาย้อนฟานดันโฮเล่นกับซาฮา ฟานดันโฮอีกครั้งหนึ่งเปิดติดเดนิเอลเจมส์ครับ ป็อกบามาที่วาบิสซาก้าครับเล่นกับเดนิเอลเจมส์ ป็อกบาวาบิสซาก้าอีกครั้งหนึ่งป็อกบาวาบิสซาก้าป็อกบามาที่วาบิสซาก้าอีกครั้งหนึ่ง เจมส์ บรูโน่เฟรนเดสแล้วโอ้โหไหลผ่านลูกนี้อาครับเดนิเอลเจมส์ เจมส์ไปแล้วครับเดนิเอลเจมส์ ถ้าสองศูนย์นี่ฝังเลยครับแล้วเปิดเสาแรกเกวต้าชกออกมาครับแถวสองมีวาบิสซาก้า จ่ายให้กับป็อกบาแล้วเ
The referee has indicated
ป็นมาติด
there will be a minimum of three minutes
ติด เจอบอด
of added time.
ยังได้อยู่บิสซาก้าบอลย้อนนิดนึงเก็บเล่นได้ครับเดนิเอลเจมส์โอ้ออกไปแล้วครับ
Substitution for Manchester United coming off the pitch, number nine,
แล้วโดนเปลี่ยนออกแล้วครับอองโตนี่มาเสาแล้วส่ง
Anthony Martial.
ทางด้าน
Coming onto the pitch, number twenty-five,
ออเดนอิกาโลลงไปครับ
Odion Ighalo.
มาเซียลโดนเปลี่ยนออกไปแล้วนะครับ อิกาโลลงแทน ฟานันโฮ คุยเต้ ฟานันโฮ มาที่คุยาเต้นะครับ สามนาทีกำลังจะครบแล้วซาฮาย้อนโอไม่ทันแล้วครับแล้วก็จบเกมครับ สามแต้มเป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับบุกมาเอาชนะคริสตัลพาเลซได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับประตูชัยจากบรูโน่เฟร์นันเดสนะครับ ในนาทีที่เจ็ดสิบสองนะครับ ก็มาลุ้นว่าของจริงนะครับแมนยูจะเก็บสามแต้มได้หรือเปล่าครับ ในการออกมาเยือนคริสตัลพาเลซนะครับ ของจริงนะครับก็จะแข่งในวัน พฤหัสบดีที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเข้าเช้าวันศุกร์ที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับในเวลา ตีสองสิบห้าก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ ช่องที่ถ่ายทอดสดก็ ทู Premier Football เอช ดี หนึ่งและสองนะครับอ่ะก็อย่าลืมติดตามกันนะครับอ่าครับวันนี้ต้องลาทุกท่านไปเลยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกท่านด้วยนะครับอ่าลาไปเลยนะครับสวัสดีครับ